เป็นสมัครเล่นอย่าไปใช้คำว่านักร้องเลยนักแสดงว่าผู้เก่งผู้ชำนาญนะเอาเป็นว่าผู้อาสาสมัครมาร้อง
ค่ะ ค่ะ
ผู้นี้นะครับ มีอาชีพหลักเป็นเจ้าของโรงงานใหญ่ นะเป็นเจ้าของโรงงานใหญ่นะเป็นสมาชิกรายการนี้แหละ
อืม ค่ะ
ดูรายการกดกริ่งไม่กี่วันนะเราเชิญไปกริ้งไปบอกขออาสาสมัครมาร้องเพลงตามที่มีผู้ขอกันไว้เยอะแยะเราก็เชิญเข้ามาปรากฏว่าเขาชอบร้องเพลงแนวการร้องของคุณชรินทร์นะฮะเขาชอบแนวการร้องคุณชรินทร์ร้องได้ดีด้วย
ค่ะ
ก็เลยลองถามดูว่าแล้วแนวคุณสมยศเนี่ยร้องได้ไหมตอนนี้เราต้องการที่จะให้เพลงในแนวของคุณสมยศเนี่ยออกมาเป็นตัวอย่างเพราะว่า
ค่ะใช่
ไม่มีใครร้องเลยตัวคุณสมยศก็ไม่อยู่แล้วนะครับเขาก็บอกเอาสิลองดูก็ลองซ้อมเพลงเงือกน้อยในธารากันปรากฏว่าร้องใช้ได้นะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
เขามาอบรมการร้องเพลงแนวคุณสมยศทัศนพันธ์มาเรียนอบรมอยู่คอร์สเดียวครับ
ค่ะ
อาสาสมัครมาร้องเราก็เลยให้ร้องเพลงตามคำขอกันซะเลยเงือกน้อยในธาราเป็นเพลงที่คุณสมยศแต่งเองและร้องเองนะครับคุณ RACHAN LIAWPAIROJ
เลี้ยวไพโรจน์ค่ะ
นะครับ เป็นผู้อาสามาร้องตามคำขอให้ท่านผู้ชมได้ฟังขอเชิญรับฟังครับ
เชิญค่ะ
แสนเพลินสุขสมครั้งชมชื่นวารีเห็นนางหนึ่งมีราศีพริ้งพราย เจ้าลงเล่นน้ำโพดำเวียนว่ายดูช่างกรีดกลายงามตา เหมือนนางสวรรค์ในฝันแห่งใจ ปองผิวนวลดังทองอาบทองธารา ร่างงามอ่อนช้อยไร้รอยไฟฟ้าเป็นเจ้าแห่งปลาในสายชน ปลางพราวพรายน้ำใสงามสะอาดเห็นพฤกษาชาติงามล้น โอ้เจ้าเงือกน้อยที่ลอยเวียนวนยามเมื่อได้โยนยวนมอ ง เหมือนมาสถานวิมานแก้วแวววาวน้ำกระเพื่อมพราวเป็นฝอยละออง โน่นปลาใหญ่น้อยว่ายลอยละล่องงามดังเรียกร้องใจเพลิน พลางพลาวพรายน้ำใสงามสะอาดเห็นพฤกษาชาติงามล้น โอ้เจ้าเงือกน้อยที่ลอยเวียนวนยามเมื่อได้โยนยวนมอง เหมือนมาสถานวิมานแก้วแวววาวน้ำกระเพื่อมพราวเป็นฝอยละออง โน่นปลาใหญ่น้อยว่ายลอยละล่อง งามดังเรียกร้องใจ เพลิน